โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ <coughs> ก็ <coughs> วันนี้นะครับก็จะอืม เล่นตัวที่มีชื่อว่า The Nurse นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยนะ ของการเล่น Dead by Daylight ในฆาตกรนะครับ ซึ่งโพสที่ผมใส่ก็ไม่จะมีตามนี้เลยนะ นะครับ Nurse Calling นะครับ Nurse Calling นะครับ No One Whisper แล้วตามด้วย Bitter Murmur นะครับ ซึ่ง Bitter Murmur ที่ผมใส่เนี่ยว่ามันเอาไว้คอมโบกับ No One นะครับ ถึงมันจะไม่กี่วิก็ตามแต่มันก็ไว้คอมโบกับ No One ได้นะครับ โอ้โห เจอพวกถอนเสาว่ะ เฮ้ย ไม่ได้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมนะ จะตายอาจจะแพ้กันก็ได้ แต่มาเล่นตอนเสาร์กันนะครับ <coughs> ผมอยู่ไม่ได้จริงอะใช้โมลี่เนี่ย ผมเป็นคนเห่อนิดนึงเนี่ย เพราะผมยังไม่เคยมีโมลี่เลย ก็ถือว่าเป็นตัวแรกที่ผมมีโมลี่เลยนะ คือไม่ไหวครับ <coughs> ไอ้พวกถอนเสาเนี่ย อาจจะเป็นที่นิยมมากนะในในตอนนี้ แต่ถ้าปรับอัพแพทใหม่ปุ๊บอะ มันก็จะไม่ค่อยนิยมแล้วนะครับ เพราะว่า ได้ยินว่าแพทใหม่นี้จะ เสาเนี่ยมันจะ รีใหม่ทุกสองนาที หรือเปล่าน่าจะเป็นสองนาทีนะครับ ซึ่งมันจะรีใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ ไม่รู้แพทไหนครับ แต่มันบอกไว้อย่างนั้นนะ ผมได้ยินข่าวลือมาเฉยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ครับผมก็ <coughs> โมลิสีแดงขั้นขั้นขั้นสามก็ได้อะเรียกไงก็เรียกไป แต่โมลิสีแดงนะครับ ก็มันจะเป็นโมลิที่แบบ ฆ่าใครก็ได้ไม่ใช่ฆ่าใครได้หรอกฆ่าทุกคนเลยอ่ะ สี่คนเนี่ยมาเลยฆ่าหมด นะ คือมันใช้ได้กับทุกคนถ้ามันล้มนะ ล้มเสร็จแล้วก็ใช้โมลิใส่เขาได้นะครับ แล้วพอใช้เสร็จเราก็จะเสียโมลิไปเลยนะ ที่ผมใช้โมลิเพราะอะไรเพราะเห็นเขาถอนเสาไง เดี๋ยวไม่มีเสาถอนแล้วผมได้ร้องไห้กันแหละ ผมไม่แน่นะ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะไอ้ Nurse อะไร Bitter Murmur เนี่ยครับ โอเค ด่านนี้ผมว่าผมได้เมาข้าวโพดแน่ๆแหละ นะ บิงไป Whisper เด้งไปถ้าผมรีบบิงก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่า มันต่ำๆนะ ชัดอะชัดมาก เอ้า ผมเมาข้าวโพดอะ โอเค ตัวนี้ตัวแรกเลยครับ จากโมลิเลย <coughs> ว้า เออ เออ ครับปิดตานะครับ แต่ไม่รู้มันหลับตาไหมแหละ อ่ะ ตายหนึ่งศพครับผม ถ้าผมติด <coughs> ถ้ามีใครเยาะเย้ยผมต้องผมจะฆ่าให้หมดเลย ไม่เกี่ยวเยาะเย้ยไม่เยาะเย้ยหรอก ผมฆ่าไม่ โอ้โห มันเล่นตรงนี้เหรอ โอ้โห มันฉลาดเหมือนกันเนาะ โอ้โห มันฉลาดจังวะไอ้นี่ เดี๋ยวนี้มันมันรู้ครับว่ามันเดี๋ยวนี้มันต้องบิงไง แต่ มันก็ตีไม่โดนอยู่ดี อะไรของมันวะเนี่ย มันน่าจะ นี่นะบิงมั่วโดนเฉย ผมไม่เข้มเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ <coughs> โทษดีครับมาใช้มุกเก่าไม่ได้นะ โทษนะครับ อ่ะซ่านักใช่ไหม โมลี่เล่นไปเลย <coughs> หลับตาไปซะ แกจะได้อยู่กับแมตช์ใหม่ ที่อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ผมว่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว วิสเปอร์เด้งครับผม เอาว่ะ อ้าว เจอครับผม วันนี้ผมก็ไม่พาองวีนะ ผมก็จะฆ่ามันเหมือนเดิม เออ เออ เออนี่แกบีบใคร ฮะ เออไม่ได้ถอนหญ้านะ ตอนนี้คือแบบ เหมือนว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> อะไรก็ได้แล้วกันนะ ไป สุดท้ายครับผม แกน่าจะเล่าที่แกจุดนะ ที่ผมไม่กล้าวิ่งต่อหรือไม่เพราะอะไร เพราะเป็นอย่างนี้ไงผมก็เลยไม่กล้าวิ่งต่อ เสาก็ไม่ได้มีการถอนกันแต่อย่างใดโอ้เอาว่ะ แกเป็นใครครับ มันวิ่งเร็วหรือว่ายังไงเนี่ย คืออยู่ดีมันก็หายไปเลยอะ มันน่าจุดเครื่องนี้ต่อแน่นอนครับ เอ้า กระตุกเฉย วิสเปอร์ไม่เด้งแล้วเหรอ เอาเด้งอยู่นี่หว่า เอาว่ะ อืม ต้องดูก่อนครับว่ามันไปจริงไหม ไม่ปานีใครทั้งนั้น โอเค อืม จะไปไหน อยากถอนเสากันดีนักไง คราวนี้รู้ไว้นะว่าคราวหลังอะ แก อย่าถอนเสา เออ โอเคครับผม ก็ฆาตกรไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ <coughs> มันเอา object มาเลยสงสัยอยากปั่นไฟมาก ไม่รู้มันเอามาทำอะไรอ่ะ อาจจะมาเอามาถอดเสาก็ได้ อาจจะเอามาแบบ ปั่นไฟอย่างรวดเร็วก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ นะ โอเคครับ ก็ไม่มีการพิมพ์มันเกิดขึ้นครับ ยังไงบ้าง อะไรวะเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมเงียบมันอย่างเงี้ย โอ้โห เงียบไปดิ จี จี ก่อนแล้วกันนะ จี จี ครับ อ่ะ อ่ะ โอเคครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ มาถึงคลิปแรกนี่ก็เจอไอ้พวกถอนเสาไง ก็อยากใช้โมลี่เลยไหนๆก็อยากใช้แล้วเพราะเป็นคนเห่อนะครับ โอเค เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ